สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้ค่ะลูกปลาก็นำข่าวสารดีๆนะคะ สาระประโยชน์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์นะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แถลงข่าวการประกวดโปรเจกต์ GYB Idol Season 1 ภายใต้คอนเซปต์ Time to Rise and Shine Be My Idol ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับหนุ่มสาวรุ่นใหม่ก้าวสู่การเป็นไอดอลระดับแถวหน้าของเมืองไทย ผ่านการสมัครออนไลน์สอดคล้องกับวิถี digital life และถูกคัดกรองโดยบุคลากรด้านบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพรอบด้าน ต่อยอดธุรกิจวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ ซึ่งจะตัดสินผู้ชนะในวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกา งานนี้จัดขึ้นที่สตูดิโอกรูดดาม่าตั้งอยู่ในโครงการ Factory Yard ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็น GYB Idol นะครับก็คือเฟ้นหาดาวดวงใหม่นะครับก็คือเป็นการเหมือนให้โอกาส เยาวชนนักแสดงหนุ่มสาวที่ไฟแรงแล้วก็เราก็วันนี้ก็คือ ให้คะแนนยากมากครับก็ เราก็จะต่อยอดในวงการบันเทิงครับก็คือเราคัดตามรูปประวัติก่อนในรอบแรกนะครับแล้วก็คัดเหลือชาย 20 หญิง 20 แล้วก็มีการเล่นมีลงแคมเปญให้กดไลค์กดโหวตกดแชร์เพราะว่า มันเป็นคะแนนด้วยครับรวมกรรมการก็ทางเราจะต่อยอดก็คือทำทางด้าน Entertainment นะครับแล้วก็ซีรีส์วายแล้วก็Academy ด้วยครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วห่างเหินจากการเป็นกรรมการมานานมากด้วยความที่สถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยทำให้เป็นการที่มาเป็นกรรมการที่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวมากเพราะว่าเราห่างจากตรงนี้ไปนาน แล้ววันนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือน้องๆทั้ง 40 คนเนี่ยเป็นเด็กๆที่เก่งมาก โดยเฉพาะน้องผู้หญิงกรรมการเนี้ยแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ใช่ ให้คะแนนยากมากผู้หญิง
เลือกไม่ถูกแล้วก็แบบไม่รู้จะเลือกใครดี เพราะแต่ละคนความสามารถแบบสูสีกันมาก ส่วนน้องผู้ชายวันนี้ก็เก่ง มีบางคนที่แบบโดดเด่นขึ้นมาเลยอยากให้แบบคิดว่าโครงการนี้น่าจะต่อยอดได้ดี แล้วก็เชื่อว่ามีน้องหลายคนน่ะเราสามารถปั้นต่อให้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างแน่นอน
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบ เหมือนประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้ออกมาทำค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่มีความฝันนะคะ อยากจะช่วยส่งเสริม แล้วก็เลยอยากจะมาสนับสนุนมา support ในส่วนเนี้ย
ก็จริงๆแล้วเราก็ดูหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าอย่างมิ้นท์อย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราก็เคยเป็นผ่านจุดที่ audition มาก่อนเนาะเราก็เข้าใจว่าบางคนเขาก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
เราก็พยายามแบบดูเหมือนแต่ละคนเนี่ยเขามีเอกลักษณ์พิเศษของตัวเองอยู่แล้ว มันก็จะเด่นออกมาอยู่แล้วค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจนะครับในฐานะผู้จัดละครผู้จัดซีรีส์คือวันนี้เนี่ยเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็ความสามารถบอกเลยว่าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ acting เอ่ยร้องเพลงหรือว่าเต้น
ดีใจกับ เด็กๆ
รวมถึงแรปด้วยเรียกได้ว่าทุกคนมาเดี๋ยวนี้นี่ติดตรงนี้ครบก็รู้สึกดีใจครับที่จะได้เห็นดาวดวงใหม่ๆเนาะมาประดับวงการแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องๆนะครับผมก็มีแอบเล็งไว้แล้วฮะหลายคนน่าสนใจมากก็โครงการนี้ต่อยอดได้แน่นอนครับ
จำได้
ครับในฐานะก็เป็นคนจัดเวทีนะครับก็คือตั้งใจทำนะครับก็ขอบคุณกรรมการทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆด้วยใครที่ไม่ได้เข้ารอบก็คือ ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน ครับแล้วก็ฝากโปรเจกต์ GYB Idol ด้วยนะครับก็คือฝากติดตามผลงานน้องๆในลำดับต่อไปด้วยครับ ฝากติดตามซีรีส์วายด้วยครับผมครับ
เรียกได้ว่าข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีสาระประโยชน์น่าติดตามทั้งนั้นเลยแหละค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ